Love takes
แล้วครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมไม่ได้ทำคลิปมานานเลยก็ขออภัยครับขออภัยอย่างมากเลย แต่นานๆทีจะมีลงนะฮะเนี่ยก็เดี๋ยวจะเข้าไปเล่น เนาะ <laughs> ทำไมฝั่งแดงเหลือแค่นี้วะ นี่ต้องเข้าไปช่วย สับสนเช่นเคยครับผมแน่ก็การันตีว่าผมเนี่ยสับสนครับผม ไม่รู้ว่าคนดูจะแบบว่ามาโคหรือเปล่าครับผมก็พูดได้คำเดียวผมว่าผมสับสนครับ ยังไงก็สับสนแน่นอน ใช่แล้ว เอ้าหมายค้างวะ <coughs> มา อยู่ไหนเอ่ย เนี่ยสับช้าอย่างนี้ไม่มาโคแน่นอนครับผม ดูจังหวะ นะผมก็สับสน เสียวมากเลย เลยพึ่ง เลยอย่าเรียกว่าพึ่งสินานๆทีเล่น PB เลยครับ <laughs> เออนะครับแดกเลย แดกเลยชิบหาย กูตุ๋ยเขาอีก เฮ้ยกลาง มาว่ะ มาว่ะ ตุ๋ยได้ไหมจ๊ะตุ๋ยได้ไหมจ๊ะ โอ้ เฮ้ย มีตัวเก่งหนึ่ง เขามีฝั่งนู้นเขามีคนเก่งครับ ยังไง โอ้สับไม่ออก เฮ้ยผมสับจริงๆนะเนี่ย ขนาดสับยังมือกระด้างเลยครับ <laughs> มือนี่แบบมือแข็งแบบมือสั่นๆโหมันเล่น PB นี่แบบ ยังไงล่ะ มือสั่นเลยอะ เฮ้ยมาทำร้ายเขาปะวะ ไม่สิ เรามาเกินไปหรือเปล่า เรามาเต็มไปหรือเปล่า เถอะ เฮ้ยเราเห็นนะเราเห็นเอ้ยทำไมกูยิงไม่โดนวะ ดูที่จะทำไง เอาไม่มีทางเลือกแล้ว ยังไง เฮ้ยนายสับไว้ เฮ้ยไวเหลือเกินเฮ้ยเอาแล้วทำไมกูเหลือคนเดียวล่ะ สับสนจริงๆนะเนี่ย โอ้ยนาย โอ้โหเม็ดเดียวเลย โอ้โหเม็ดเดียวนะครับแม่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเม็ดเดียวเม็ดเดียว แหมเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจอ่ะผมบอกเลยเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันแปลกๆเปล่าวะ เฮ้ยหรือคิดไปเองเปล่าวะ ช่างไปเถอะ คิดไปเองนะมั้งก็จะเก่งจริงอะไรเงี้ย โอ้ยเฮ้ยมีคนค้างมีคนค้างเฮ้ยผมรู้เลยว่าเมื่อกี้เขาต้องยิงตัวค้างแน่นอนยังไงครับเดี๋ยว2ตัวโอ้ my god นี่ครับ ถึงเขาจะตัวอ้วนนะครับผมแต่เขาก็ 100% นะครับนี่ลูกซอง6นัดด้วย ยังไงครับ นี่ ประชันระหว่าง QQ กับ QQ แน่นอนน่าจะใช่นะครับจากดูจากการยิงแล้ว นี่มา24ก็สู้ตัวอ้วนก็สู้ยังไงยังไงยังไง ยังไงจังหวะนี้ เป็นไงตัวอ้วนแต่ 100% นะฮะ ก็ 100% ก็โดนไปเต็มๆครับผม มา เฮ้ยใครเขาทอกวะ สองบ้างตัวอ้วนเอ้ยช่างเถอะผมจะสงสัยอะไรครับว่าเขาอาจจะเก่งจริงก็ได้อะไรเงี้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย กูตัวเต็มคนเดียวเลยเหรอวะในทีม โอ้ชิบหายฝั่งกูนี่ตัวเต็มหมดเลยเอ้ย <laughs> ฝั่งผมนี่แบบ ตัวอ้วน ช่างเถอะตัวอ้วนแล้วไม่เกี่ยว นี่ ตัวอ้วนแต่100%นะฮะ ไอ้แจ๊เอ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหชิบหายผมเป็นผีเลยเอ้ยเดินผ่านไปเป็นผีเลย มาแบบนี้ก็ตกใจเป็นนะจ๊ะเฮ้ย อันนี้มันยิงไป 8-1 แล้วว่ามันเก่งจังอ่ะ แล้วเสียงผมก็เบาไว้ด้วยนะฮะไม่ได้เปิดเสียงดังอย่างนี้ผมก็ไม่ได้ฟังเสียงเท้า แล้ว เดินไปแบบลุยๆนะครับคิดว่าเล่นเดนแมทแล้วกันผมจะพยายามคิด ไม่ตาย ยิงโดนอะไรไม่รู้ไม่ทะลุโอ้ยแม่งเก่งจริงว่ะนี่มันเก่งหรือมันพลังงานวะ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เพื่อนเลย เฮ้ย ผมไม่โปรหรอก ตัวอ้วนมันจะโปรได้ไง เราต้องคิดใน เชิง เอ๊ะ ไม่เล่นก็ได้ว่ะ